สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel นะครับ พบกันในช่วงบ่าย ทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์ ติดตามนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สมุนไพรสำหรับแพะแกะวัวควายสมาร์ทโกท สมุนไพรสำหรับ ขับพยาธิแพะนะครับ สมุนไพรสำหรับ ช่วยเจริญอาหารแพะ ใช้แบบผสมน้ำนะครับ ใช้แบบผสมน้ำ250 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร ผสมน้ำให้กินตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ ใช้แบบผสมอาหารผสมฟางสับผสมข้าวโพดสับผสม เปลือกสับปะรด ผสมกล้วยสับนะครับ ก็ใช้ ช่วยเจริญอาหารแพะแกะวัวควายนะครับพี่น้องที่ใช้สำหรับการกรอกปากเพื่อขับพยาธิแพะแกะวัวควาย ก็สอบถาม สายตรงนะครับ 0939654964 หรือแอดไลน์เบอร์ 0939654964 สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ พี่น้องที่สอบถาม สมุนไพรสำหรับขับพยาธิแพะแกะวัวควายสมาร์ทโกดก็ติดต่อสอบถาม 0939654964 นะครับ อัปเดตราคาแพะในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับ บรรยากาศของตลาดแพะ ในเขตและแต่ละจังหวัดนะครับจังหวัดเลยจังหวัดทางภาคอีสาน พี่น้องที่สอบถามราคาแพะก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีราคาแพะจากทางภาคกลาง ส่งเข้ามาบ้างนะครับ ราคาแพะที่อยู่ในเกณฑ์ที่พี่น้อง สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับราคาแพะที่ จากพี่น้องที่ส่งราคาแพะกันเข้ามาทั่วไทยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพื้นที่ที่มีราคาแพะ ในเขตพื้นที่ทางภาคกลางและก็ทางภาคอีสาน นะครับที่ส่งราคาแพะกันเข้ามา วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอัปเดตราคาแพะ อีสานนะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ราคาแพะตอนนี้ก็ หลากหลายมากๆเลยนะครับราคาแพะที่อยู่ในเกณฑ์ปรับราคา ในรอบสัปดาห์หรือว่าในรอบเดือนที่ผ่านมา ก็ราคาก็ไม่คงที่นะครับอาจจะอยู่ในช่วงที่ปรับราคาอย่างแรงในช่วงนี้ นะครับบรรยากาศของตลาดนัดแพะนะครับไม่ว่าจะเป็นการ รวมตัวกันขายแพะนะครับหรือว่าพื้นที่ไหนบ้างที่ อาจจะมีราคาที่ไม่คงที่นะครับผันผวนระยะกลางๆนะครับถึงระยะมากเลยนะครับก็ยังส่งผลให้ราคาแพะตลาดแพะนะครับ ไม่คงที่ ส่วนของจังหวัดเลยก็จะมี ราคาแพะที่ เป็นไปตามระบบตอนนี้นะครับก็ยังถือว่าพี่น้องนั้น สอบถามราคาแพะกันเข้ามา 130 บาท นะครับเฉพาะแพะบอเลือดสูงนะครับ แพะบอร้อยนะครับก็ยังมี ความเคลื่อนไหว ตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนที่ผ่านมานะครับตลาดแพะ แล้วก็ยังมีตลาดแพะที่ พี่น้องสอบถามราคากันเข้ามาก็คือแพะขุนเล็กนะครับแพะขุนใหญ่ ซึ่งราคา ต่อเนื่องกันรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอยู่ที่80 บาท85 บาท90 บาท นะครับ110 บาทนะครับก็ยังมีบางจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ110 บาท105 บาท ก็ปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ราคาแพะปรับตัวลงมาจาก120 บาท แล้วก็มีราคาแพะที่พี่น้องส่งกันเข้ามาบ้างนะครับจะเป็นราคาทางภาคตะวันออก หรือจะเป็นทางพี่น้องทางภาคกลางนะครับกาญจนบุรี ลพบุรีสิงห์บุรี ตลาดแพะทางจังหวัดทางภาคกลางนะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ พี่น้องที่สอบถามราคาแพะทางภาคอีสาน นครพนม สกลนคร นะครับแพะทางอุดรนะครับพี่น้องที่อยู่ในเกณฑ์ ที่มีราคาและก็ส่งราคากันเข้ามาครับพี่น้องทางหนองบัวลำพู พื้นที่ต่างๆที่ส่งราคาแพะเข้ามานะครับรวมๆก็จะอยู่ ที่ประมาณ80 บาท85 บาท90 บาท95 บาท105 บาทและ110 บาทนะครับ ราคาแพะบวกในช่วงนี้110 บาท105 บาทนะครับ ชมบรรยากาศวันนี้แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับแพะชาแนนแพะชาแนนชามี่ ชามี่แพะทอกเกนเบิร์กนะครับสอบถามที่เบอร์ 0939654964 ไม่ได้ล้างปากล้างคอกันเลยเนาะเด็กๆมุมมามจังเนาะ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับพี่น้องที่สอบถามสมุนไพรสมาร์ทโกดก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 00939654964 นะครับ add ไลน์เบอร์ 0939654964 สำหรับพี่น้องที่สอบถามสมุนไพรสมาร์ทโกดราคาแพะด้วยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย สมุนไพรสำหรับขับพยาธิแพะนะครับใช้แบบผสมน้ำแล้วก็ใช้แบบผสมอาหารก็ได้นะครับหรือจะใช้แบบกรอกปากก็ได้ สมุนไพรสำหรับขับพยาธิแพะแกะวัวควาย สมาร์ทโกดนะครับเข้าไปที่เพจก็ได้นะครับหรือว่าโทรสายตรงก็ได้ โทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรกันเข้ามาก็ได้นะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อจัดส่งฟรีทั่วไทย นะครับราคามาตรฐานมากๆเลยราคาเป็นกันเองมากๆเลยนะครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ สมุนไพรสำหรับขับพยาธิแพะ สมุนไพรสำหรับการดูแลสุขภาพแพะแกะวัวควาย ให้พี่น้องได้ใช้สมุนไพรดีๆกันนะครับ การสั่งซื้อง่ายๆนะครับโทรสายตรงครับหรือว่าโทรแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์กันเข้ามาเบอร์เดียวกันนะครับ 0939654964 สำหรับท่านที่สอบถาม สำหรับท่านที่ต้องการสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับก็ยินดี จัดส่งฟรีนะครับท่านจะเลือก1แกลลอน2แกลลอน3แกลลอน4แกลลอนก็ได้5แกลลอนก็ได้ นะครับชุด5แถม1ก็ได้นะครับราคาเป็นกันเองมากๆเลย เรา รวมค่าจัดส่งนะครับชุดใหญ่ชุด5+1 600 บาทเท่านั้นเอง ก็สอบถาม 0939654964 นะครับขอบคุณนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับสำหรับท่านที่สอบถามแพะชาแนน ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ 0939654964 ครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ สนใจแพะแกะวัวควาย หรือสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ ยินดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ ทุกๆท่านเลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกนะครับ ขอบคุณมากครับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ